ตะกล่องมึงเนี่ยปุ้ย ตุ้มใหญ่
ไก่กับปลาไม่หน่อยครับพี่น้อง
นี่จ้ะ
อืม
ยอดกอแดงเนาะป่ะนี้
แม่ครับผม
อือดอกงามจ้ะ
เห็ดผึ้งแดงข้ามอีกนี่
อือจ้ะ ไปตะกล่อง
สามดอกบ่
จ้ะสวยๆ งามเฮ็ดหน้าแหละงามแห้งพี่
แม่ครับผม
เลี่ยงกันเลย
ตัวนั้นก็ได้เก็บอยู่เนาะ
จ้า
เดี๋ยว
แต่หมองเพิ่นซุ่มๆเนาะติด
แม่ครับผม
คำสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้เมียน้อยกะ พาเดินทางเขาป่ามาหาเบิงเฮ็ดขาวดินเฮ็ดกอเนาะตะกอกเนาะ
แม่นครับผม
ในบรรยากาศ หนาวๆเลยจ้ะสิบห้าองศาในมื้อนี้จ้ะ
หนาวแห้งครับผมวันนี้
ก็มาพบกันในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะไปเขาไม้เก่าไม้เดิมจ้าป่าบ้านน้องจองตำบลหอยคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี อากาศหนาวหลายก็ เป็นหวัดกันเสียสาเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ไปลุ้นกันบ้างจ้าว่ามื้อนี้แม่นอนสิโซสิมานสิพ่อได้แกงบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
เป็นไหมครับผม
อุ้ยดอกแรงแหงมันคืองามแท้ละตะกอง
เห็ดขาวดินเนาะ
จ้ะ กอแดงเนาะป่ะนี้
แม่นครับผม
อือดอกงามจ้ะ ตุ่มสวยๆแต่ว่าเห็นตุ่มนึง
แม่นครับผมครับพี่น้องพาพี่น้องขึ้นมาเทิงเลยว่าท่านเด็ดแบบบางเห็ดขาวดินนั้นไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ มาเราเห็นกอก่อนจ้า นี่แล้วก็โอ้ยหนาวแห้งมื้อนี้ใส่เสื้อสามสัน
ยังหนาวคือเก่า
แต่ยังหนาวคือเก่า
ขนาดใส่ใส่สามสันนั้นไม่หน่อยเนาะ
จ้ะนี่ดิ มุมนี้หลายดอกอยู่เนาะ
แม่ครับผม
ตามมาเลย
อยู่บึงกาฬแห่งหนาวพี่น้อง บึงจากกันเพิ่นเอาลงเนาะ
แม่นจ้ะ
ขนาด อยู่บ้านตะกองก็บ้านไม่หน่อยนี่สิบหกสิบเจ็ดองศายังหนาวจนว่าพี่น้อง บึงกาฬแห่ง แค่สิบนึง
นี่จ้ะ ปาดขา นี่พี่อีกเด้อยางมาเลย บรรยากาศเย็น
ทางบ้านมีหน่อยก็ตะกองนี่เป็นน้ำ อยู่ไก่เขาไก่นี่มาจากพี่น้องเพิ่นเลยอากาศหนาวเนาะ
หนาวแล้วยามเพิ่นช่วงเพิ่น นี่
อันนี้ในเมืองก็บ่ปานใดนะพี่น้อยเนาะ
พี่ จักดอกอยู่นี่ หนึ่งสองสาม
น้ำดอก
สามสวยมากเลย
นั้นถ้ามาบ่เห็น
เอานับไปไกลๆ
ถิ่มซองไว้มือนึงไม่เป็นไรเนาะ
สอง
สองมือหรือมือหนึ่ง
เอ้ยมือหนึ่งเนาะเมื่อวานเก็บเห็ดบด
มือหนึ่งว่าไปหาเห็ดบดครับผม
หนึ่งจ้ะ นี่ อีกเนาะ สองนะจ๊ะ งามแห้ง นี่
ออกส่ำนี้บ่
ส่ำนี้ล่ะ <laughs> แล้วย่างลงไปอีกเนาะเพิ่นเป็นฮ่มหญ้าลงไปเลยเนาะ
แม่นครับผม เหลืออีกห่มหนึ่งเนาะ
ลุ้นกันเบิ่งว่าสิพ้ออีกบ่จ้ะ
แม่นครับผม พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งห่มทึ่งหน้า ห่มนี้ก็ออกหลายกันเนาะพี่น้อยเนาะเคยออก
จ้ะ
เขาเคยเก็บอยู่หกเจ็ดดอกคือกัน
เคยออกแต่ว่าเรามื้อนี้สิออกบ่
เดี๋ยวรอบก่อนที่เขามาเขาก็บ่ได้เก็บปานใด เดี๋ยวแต่ก่อนจะพาพี่น้องย่างออกเบิ่งทาง มักออก เก็บ เป็นห้อง ใกล้ๆค่ำคือเก่านะไม่หน่อยเนาะ เป็นทองเดียวกันกับที่เก็บ สี่หาดอกมังหันครับผม เบิ่งว่ามื้อนี้สิพอบ่
มีบ่ล่ะแต่ก็คือมิดแท้
นี่เด้ไม่ได้
หือ
นี่เด้นี่เด้
โอ้
เอาอะไรดอกหนึ่ง จมหนึ่ง
เจอจริงๆ นั่นอีหลีตัวล่ะ <laughs> จ้ะ
จมหนึ่งนะ ครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวตะกล่องยังหาก็มีหน่อยอีกรอบหนึ่งครับผม ดอกงามนี้นะ
จ้ะ โอ้ย เป็นหวัดน้ำมูกไหล อากาศเย็นแฮงจ้ะ
พี่น้องเข้ามาเฮ็ดกอคือครับผม
นี่จ้ะ
ตอนนี้ขึ้นมาหอดถึงนะ
จ้ะ
ใช่พี่น้องไปเบิ่งห้องใหม่ที่เรา
เป็น
ไปเพาะอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ สิมีบ่
หาเห็ดเพื่อเพื่อพอเห็ดผึ้งแดงข้ามอีกนี่
เอ้ย
วันนั้นเพาะซองดอกนะ
สองดอกงามๆอยู่ในมือเราพอ ก่อแดงจ้า
มนต์นำมาหอดถึง
ดอกหนึ่ง จะหมุนนำขึ้นมานำเลย เป็นพระอาจารย์เอิ้นหาแล้วบ่จัก
มาแต่วัดพุ่นเนาะ
จ้ะ ได้ยินเสียงรถแล่นขึ้นมาเลย ตะกล่องเบิ่งแหน่ปุ้ย ตุ่มใหญ่
ไกลกว่าปานไม่หน่อยครับพี่น้อง
ใหญ่กว่าอีก เปิ้ล ทางดีทางดี โอ้ย นี่จ้ะ
อืม
ยอด งามแฮงจุ่มนี่
ได้ปะ
ได้เยอะแต่ก็
อยากกันนี่แน่แล้วเนาะที่ใหม่มึงเดียวนั่นไม่น้อยเนาะ
มือเดียวหนึ่ง
ไปหาเห็ดบดมือเดียว <laughs> ใหญ่เร็วได้เห็ดขาวดินนี่
เม็ดบดกับ <coughs> บ่อันนี้เนาะ
ก็คือรอบก่อนๆครับพี่น้อง
จ้ะ เอาหลายรอบเลย
แล้วว่าเข้าไปเบิ่งวัดสุขอนเนาะ
ย่างจนว่า
ทั้งย่างทั้งขับรถแล้วพี่น้อง
เหนื่อย
ก็จะไปหอทุนกันใช้เวลาเป็นชั่วโมง
จ้ะ เอา ตูมเพิ่นตะ ทางก็บ่แม่นอันนี้เนาะ
ทางคนก็กำลังเริ่มเฮ็ด
ได้บ่บ่ได้
ได้เข้าบ่
พี่ดิ โอ้
นี่ก็ได้
ไม่ได้แต่
บ่ได้กันนะ ใช้งานนิดหน่อยก็ได้อยู่
เอาบุสูง
ได้แกงได้อยู่
จ้ะ
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้บ่ได้
ที่มันเป็นเสือครับผม
หนึ่งหลังซ้ำ
แม่นครับผมออกข้างค่ำครับผม
ข้างค่ะ อืม ไปก่อน
ไม่ได้บ่
ได้ บ่ได้บ่
แค่ข้างๆได้เนาะ
ได้ จ้ะ นี่
ขาเป็นอะไรคือเจาะแนวครับพี่น้อง
โอ้ พี่แล้วก็
โอเค สูงครับพี่น้อง
ใช่เอาของเห็นอยู่สิ
พี่พี่ กองเห็นอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ดอกหนึงแล้วก็ผมดอกหนึง นี่ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ดอกแข็ง
นี่ดอกหนึง นี่ก็น่าสิแม่น แดงลังกลับ
แม่นจ้ะ โอ้สอง
สองดอก เลย
งามแฮง
กองเห็นดอกเดียว
เปิดใบตองขึ้นเป็นสองนะจ๊ะ
ครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
เฮ็ดกอจ้ะบัดนี้
ผม ผมนี่ก็มาพอเฮ็ดกออีกก็ไม่หน่อยเนาะ
จ้า ห่มใหม่ นะ ป๊าดดอกแข็งนี่แห้งจ้ะ
แม่นครับผม
เฮ็ดหน้าแหล่งามแห้งพี่
แม่นครับผม
เลี่ยงกันเลย
ตัวนั้นก็ได้เก็บอยู่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวเก็บสองสามดอก
แต่ว่าเก็บโอ้ย เก็บดอกบานเพิ่นเนาะ
แม่น
เขาเก็บแล้วนะ
ดอกนี้ดอกจูมครับพี่น้อง
พี่ก็ ค้างค่ำจ้ะนี่ โอ้ดอกนี้ติดมานำนะหลุดสามเห็นบ่ นั่นนั่นนั่นหน่อยๆเห็นบ่ บ่เคลียร์เนาะ
มีสิทธิ์ออกอีก
เอาไว้ทาให้เพิ่น
ถ้าเราจะเก็บแต่ดอก
อันนี้ออก
ที่เราเห็นเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่ๆคือ
พี่ตะก็ นี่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 เห็นบ่เห็นบ่ จงไว้เพิ่นปิดไว้ก็ โอเค งามแฮะ
ดอกไม้
ใช่อีกวะ
นี่ตะกองเห็นอยู่นี่สร้างมัน
ใช่อีกวะ
อืมพอแต่ดอกสิ
โอ้ ย ดอกนี้มันงามแท้
โอ้พออีกนี่
จ้ะ เพิ่นก็ออกแต่หม่องเพิ่นซุ่มๆเนาะติด
แม่นครับผม
ค่ำจ้ะ ดินเนาะ
แม่นครับผม
มองเฮาเห็นเห็ดเพิ่งขามจ้ะเพิ่งขามบ่มีดอกบ่เห็นดอกน้อย
มาเห็นแล้วนะ อย่านั่งเด็ดขาด
ออกในหม่อง หมูดุดเลยโอ้ย
โอ้ดู ได้จะความบ่
ตาจะคิด เด้แต่ก็โอ้ยเนาะ
แต่ก็
ดอกเห็ดคือมินิแท้ บ่พอน้ำ
น้ำ น้ำอันแห่งนี่จากบ่
น้ำห้องขาดนี่จาก บกนี่จากแม่
คือแล้ว
พี่ น้อยก็เอาตัวน้อยก็เฮ็ดเนาะ
ดอกเป็นยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ ใครก็บ่มี
ใครก็ กลับมามือเปล่าคือมือเข้าไปหาเห็ดบดเมื่อวานเนาะ ในเห็ดกลับมายังดีเด้อพี่น้อง
จ้ะหาเนี่ย
เห็ดก็เอาไว้จะซุปยังได้อยู่
พี่ถ้าต้องสอง อ๋อที่ไปต่อนั่นก็แม่นเด้อจ้า
แม่น อย่าเหยียบดอกเห็ดเฮาเด้อ
ขึ้นข้างหลัง
แล่นมันมันมันอยู่พี่น้อง
สมุน
สมุน
เด็กวัดแลนมาหนัก
เป็นพระอาจารย์เอิ้นหาอีหลีแล้วบ่จัก
พี่ตะก็
เคยเห็นเฮาจังได๋พี่น้อง
นี่เอาขนมให้กินว่าแม่นสิบ่มานำบาดแลนมานำ
เบิดแล้วบ่
จ้าจ้าโอ้พี่เด้
ไปออกจากหัว
ได้บ่บูล่ะ
ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้ ครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
เอ้าก็แตกจังซี่
ดอกจนเป็นแนว
น้ำนี่นี่
โอ้ยดอกนี้ก็
<laughs> ตุ่ม
ตูมแนวนี่ ตูมอยู่ไหนยังมีอีกเลยดอกนี้
จ้ะ
นี่ข้างใต้ตองตกเอาไว้เก็บอีก
เอาไว้ นี่
ผมหาสิบเจ็ดดอก
มันดอกใหญ่
กำลังพอดอกหนึ่ง
จ้ะ
ผมหาสิบเจ็ดดอกฮะเนาะ
อย่างใหญ่เลยแต่ก็ มาเมื่อนั้นบ่เห็น มาเมื่อนี้เห็นดอกหนึ่งจ้ะ
แม่นครับผม
ขาวดินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับผม
ทางลงเมือแล้วจ้ะ อุ้ยอุ้ยพี่ตะก็ นี่ก็มีวะ
แม่น
เอาไม่หน่อยบ่เห็นโอ้ย
มาหาเก็บนี่เลย
นี่
เออนะ
เด็กวัด
เดินได้บ่เนี่ย
บ่ได้ดอกที่ไม่หน่อยเก็บ โอ้ยหมดลิ้นหมดลิ้น หมดลิ้นหมดลิ้น เดี๋ยวตะก็ อันนี้จูงคือกัน
ดอกนึง
โอ้
ยังไง ไม่เสีย
ดอกหินดอกหนึ่ง ทำบุญกับวัดล่ะ พี่ตะก้อง
น้ำมาล่ะ
โอ้ย
มันคือเสียงแรงลงมา
นำมาอีดี จ้า สองดอกข้าง
น้ำมาอีดีเลย
โอ้ย มายังกะลูกฮะ โอ้ย นี่เด้ มันเพิ่นนำมาได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย อุ้ยได้อยู่แต่ก็อุ้ยแต่ว่ามีเจ้าของเพิ่นนำเอ้าเจ้าของเพิ่นเอาขาไปเด้อ
กล้องก็มีหลายเอาดอกบ่
แม่น เอามีตูมนำ อืม ดอกนึงจ้ะ อืมดอกตูมเพิ่นแซวเลยเนาะ
แม่นครับผม
พี่ตะกล้องตูมเพิ่นพี่ข้างพี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ
แล้วก็ตูมที่เก็บได้ครับตูมน้อยแห้งก็บ่เอาครับ
ข้างหลังดอกหนึ่ง นี่ เจ้าของเพิ่นเคลียร์ไว้บ่นี่ อุ้ยเนาะ
สมุน
โอ้ย ตุ่มๆเลยเนาะ
แม่นครับผม
ก็ต้องขึ้นขึ้น สอง แต่ดอกเป็นตาหัก อืม ติดหางไว้เลย
นะครับพี่น้องไปเบิ่งเห็ดกอก็ไม่น้อยครับผมอันนี้เป็นโฮมสุดท้าย ทางสองเมืองแล้วนะไม่น้อยเนาะ
เดินจ้า
แต่ขบวนผมเห็ดกอบองตอนเสาร์ห้องบไดแวะเบิ่งครับผมเข้าขึ้นไปเพิ่งก่อน
ผมสุดท้ายก็มาสามดอกเลยตะเกาะ
สามดอกบ่
จ้ะ นี่ โอ้มาดูดอกนึง
ไหน
นี่
สี่ดอกบ่
แม่นจ้า นั่น หลังจากที่เพิ่นบ่ออกมาดนเนาะ
แม่นครับผม
อือหมานแล้วจ้ะ ใส่เป็นหอก
ออกอาทิตย์ละเทื่อก็ว่าได้อยู่นี่
ดอกปิดท้ายสวยๆ นี่ขาบ่ได้ตัดเลยหลุด
มีปิงปนหรือว่ายังแกงได้อยู่
แกง ทองขาวเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยังงามอยู่
งามแฮง มื้อนี้เฮาหมานแฮงเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เกือบสองตาจ้ะเฮ็ดเฮามื้อนี้
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานมันเดี๋ยวข้างห้องครับผม ระหว่างตะกล้อง รอให้มีหน่อยเพิ่นจัดเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆกะไปรอเบิ่งเฮ็ดฟังผลครับพี่น้องบ่มี
นี่ดีผลงานของเฮามื้อนี้ สุดยอดเลยเนาะ
แม่นครับผมเกือบเต็มซองตาแล้วไม่ได้นะ
แม่นจ้ะตานี่นี่สิเป็นเห็ดกอล้วนๆเลยจ้ะ
แม่นครับผม
เทิงบานเทิงตูมจ้ะ ตูมนี่ตีใหญ่แฮงเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
<laughs> เห็นอยู่ห่มจ้ะห่มค่ำนี่ ตานี่ของเฮาก็สิเป็นนาแลแล้วก็เห็ดขาวดินเนาะ
เดี๋ยวก็เห็ดแดงล้างซ้ำเนาะ
ปิดท้ายจ้ะเห็ดแดงหลังสามสองสามดอกจ้ะ
เห็ดสามชนิดในหั่นครับพี่น้อง
มีหลังเขียวนำได้แต่ว่า เดี๋ยวหน่อย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าย่างไปคนละทางกับตากล้องเนาะ
แม่นครับผมแต่แม่นเฮาย่างไปนำกันต้องสิหาบ่ทั่วครับพี่น้องก็เลย
จ้า
ย่างแยกครับผม
แบ่งกันหาจ้ะ ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะในจอในเฮ็ดหวายเฮ็ดหายากจ้ะ
แม่นครับผม
ได้เกือบเต็มสองตาเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผมเห็ดขาวดินก็สิเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเป็นเฮ็ดน้ำหมอกเฮ็ดกอกะ เฮ็ดน้ำหมอกคือกันล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นออก
ออกไกลๆค่ำส่วนมาก
ติดค่ำซุ่มๆเนาะ
แม่นครับผม
เป็นคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปประจำวันที่
ยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มี มีสิทธิ์เกิดข้ามปีเนาะตากล้องเนาะเฮ็ดปีนี่จ้ะ
แม่นครับผมถ้า ว่าตอนนี้เขาก็ยังเห็นเห็ดขาวดินเขายังเห็นจุ่มหน่อยเพิ่นไว้หลายอยู่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิออกหน่อยออกหลายส่ำใดจ้ะ
แม่นครับผม
ก็ถ้าติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยก็ ไปเรื่อยๆจ้ะว่าเขาป่าแต่ละมื้อสิโซสิมานหยังเนาะตากล้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็
แม่นครับผมสิมาเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านก่อนจ้า มิวน้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังเลยเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
ที่แรกว่าสิไปนำเห็ดบดก็บ่คือเนาะ
แม่นครับผมเฮ็ดบด
ออกห่างแห้งจ้ะ ออก
พอได้ไปเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะรอบนี้อาจสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผมคนคน
อากาศอากาศหนาวเย็นอยู่แต่ว่าบ่มีหมอกเนาะ
แม่นครับผม
บ่มีน้ำหมอกลงใส่ค้อนให้เพิ่นซุ่มจ้ะพี่น้องเนาะ
ปกติเราขับรถมาหนองจอกนี่เราแนมขึ้นไปทางภูนี่เราแทบจะแนมบ่เห็นภูเนาะแม่น้อยเนาะแต่ว่าแนมเห็นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หมอกเพิ่นบ่ลง
เฮ็ดดอก เฮ็ดดอกหน่อยดอกเพิ่นแตกขึ้นมานี่ก็เหี่ยวก็ฟอไปเลยเนาะตะกองเนาะความซุ่มบ่พอจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ว่ามื้อนี้เฮาก็หมานจ้ะเป็นเห็ดกอเป็นเห็ดเห็ดหน้าแหล้ก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็เป็นเห็ดขาวดินจ้ะเกือบได้เต็มสองตาเลยจ้ะ ก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ ก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้าว่ามิวน้อยสิพาเข้าป่าไปหาหยังสิโซสิมานหยังแน่จ้ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม เป็นหวัดครับพี่น้อง
เป็นหวัดบ่เซาเลยจ้ะ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง
จ้า